เอาทุกข์ต่อไปครับทุกข์ในครอบครัว ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวพี่น้องครับถ้าท่านมีลูกผัวตัวเมียเรียบร้อยนะมีเมียเป็นของตัวเองเรียบร้อยมีผัวเป็นของตัวเองเรียบร้อยมีลูกหลานเป็นของตัวเองเรียบร้อย โอกาสที่ท่านจะเจอกับสิ่งที่ท่านเรียกว่าความทุกข์คือสิ่งที่ทนได้ยากเนี่ยมันต้องเผชิญแน่ๆบางคนถึงหนีไปบวชหนีเข้าป่าไม่อยากมีครอบครัวทิ้งครอบครัวเลยเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่ายอมรับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของตัวเองไม่ได้ เมื่อยอมรับไม่ได้ก็เลยต้องหนี และและไอ้สิ่งที่ตัวเองหนีไม่ใช่ความทุกข์หรอกจริงๆแล้วคือหนีปัญหา ปัญหามันทำให้เกิดความทุกข์จัดการกับปัญหาได้ ดับสิ้นความทุกข์ก็ดับด้วย ถูกไหม ถ้าเรามีสิ่งของอยู่ชิ้นหนึ่งนะไปวางอยู่กลางแดดมีแสงสว่างไอ้ของชิ้นนี้มันต้องมีเงาถ้าเราไม่อยากให้เกิดเงาไม่อยากให้มีเงาของไอ้สิ่งนี้เราก็เอาสิ่งนี้ออกไปจาก พิกัดนั้นตรงนั้นสิถ้าเราเอาไอ้สิ่งที่มันทำให้เหตุทำให้เกิดเงาออกไปจากตรงนั้นได้ นะ เงาก็หายไปหรือเราจะทำให้มันยากกว่านั้นไหมเอาของวางไว้ตรงนั้นน่ะท่านไปเอาดวงอาทิตย์ออก <laughs> เอาดวงอาทิตย์ออกเพื่อไม่ให้ดวงอาทิตย์ส่องแสงมาแล้วทำให้เกิดเงาของไอ้สิ่งนี้ ถามว่าอะไรมันง่ายกว่าล่ะถ้าเราใช้ปัญญาใช่ไหมเอาดวงอาทิตย์ออกไปจากระบบเพื่อไม่ให้มีแสงสว่างและจะได้ไม่มีเงากับไอ้ของชิ้นเล็กชิ้นเดียวเบาๆหยิบออก เงานั้นก็หายถามว่าถ้าท่านไม่ฉลาดทางปัญญาท่านอาจจะไปเอาดวงอาทิตย์ออกพยายามเอาแล้วยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีกใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรเนี่ยนะเราต้องแก้ที่ตัวเราด้วยตัวเราแทนที่จะไปแก้ที่คนอื่นไปจัดการที่คนอื่นถูกไหม คนที่สร้างปัญหาให้กับเรามันทำให้เราทุกข์เราต้องจัดการกับตัวทุกข์ที่ในใจเราไม่ใช่ไปจัดการกับไอ้คนที่สร้างปัญหาให้กับเรา ใช่หรือเปล่าล่ะพอเราไม่จัดการกับคนที่สร้างปัญหาเราจัดการกับทุกข์ที่เป็นปัญหาภายในแล้วเราก็ต้องจัดการกับปัญหาภายนอกที่ไอ้หมอนั่นมันจัดการมันทำเราด้วย เห็นไหมปัญหาภายนอกคือไอ้คนนั้นเป็นคนสร้างไอ้หมอนั่นไม่ใช่ตัวปัญหาตัวปัญหาก็คือสิ่งที่ไอ้หมอนั่นมันสร้างและยื่นเป็นเงื่อนไขให้กับเรา มันไม่ใช่เงื่อนไขมันเป็นผู้ยื่นเงื่อนไข นี่คือความฉลาดทางปัญญาของมนุษย์ที่ท่านจะต้องเข้าถึงมันให้ได้นะวันนี้เราแค่ยกตัวอย่างนะวันหน้าเราจะทำให้ท่านชาร์ปคือแหลมคมทางปัญญามากขึ้น ถ้าท่านไม่เบื่อที่จะฟังเราเบื่อไหมเอ่ยนะตอนนี้เหลือสองร้อยยี่สิบเจ็ดคนแล้วจากสามร้อยกว่าคนสงสัยเริ่มเบื่อแล้วสงสัยเริ่มรู้ความทุกข์หมดแล้ว จบ รู้ความทุกข์จบแล้ว <laughs> เลยไม่ฟังต่อนะหลายคนบอกอาจารย์ไปบอกจำนวนคนทำไมนะไม่เป็นไรเราไม่หวังผลเป็นพันเป็นหมื่นในปัจจุบันแล้วแต่เราหวังในอนาคต เนี่ยทุกข์ในครอบครัว เกิดจากอะไรครับความขัดอกขัดใจในในครอบครัว คนเราเวลาอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ย ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้สัมผัสได้รับรู้เนี่ย โอกาสที่จะมีความขัดอกขัดใจกันมีเป็นธรรมดาเพราะอะไรพี่น้องครับเอายกตัวอย่างสักเรื่อง มนุษย์เราเนี่ยนานาจิตตังใช่ไหมครับต่อให้ผัวเมียรักกันมาก ต่อให้พ่อแม่รักลูกมากแต่โอกาสที่จะขัดใจกันเนี่ยมันมีมากเพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน มีความต้องการในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน มีความเฉลียวฉลาดทางปัญญาในการที่จะนึกได้คิดได้รู้ได้แตกต่างกัน ใช่ไหม สำคัญที่สุดคือมีอุดมคติหรืออุดมการณ์ในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน สี่อย่างพี่น้องครับ ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงว่าผัวเราเมียเราลูกเราเนี่ยนะต่างคนต่างมีสี่อย่างที่ทั้งเหมือนกันและแตกต่างกันเนี่ยถ้าเรายอมรับตรงนี้ไม่ได้ความขัดใจกันมันจะเกิดขึ้นและนั่นคือบ่อเกิดแห่งทุกข์ เพราะอะไรครับที่ทุกข์เพราะว่าเราจัดการกับไอ้สี่สิ่งตรงนี้ไม่เป็นและจัดการมันไม่ได้มันก็ยังมีการแสดงออกหรือกระทำต่อกันเราสัมผัสรู้ดูเห็นกันและกันอยู่ในสี่สิ่งที่แตกต่าง ตราบใดที่จัดการมันไม่ได้ความทุกข์ก็ยังอยู่ ถามว่าเราจะจัดการไอ้คนที่มันมีทัศนคติต่างกับเราความเห็นต่างกับเราความต้องการในการดำเนินชีวิตต่างกันกับเราหรือมีความเฉลียวฉลาดที่แตกต่างกันแตกต่างชั้นกับเราเราจะไปจัดการกับไอ้คนเหล่านี้ที่เป็นผัวเราเมียเราลูกเราเนี่ย กับเราจัดการที่ใจเรา คือยอมรับความจริง เพราะเราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ ทัศนคติของเขาความคิดความฉลาดความต้องการในการดำเนินชีวิตนิสัยสันดานของเขาเนี่ยเราไปจัดการไม่ได้ แต่ที่ผ่านมาเราทุกข์เพราะเราจะพยายามไปเปลี่ยนแปลงเขา ใช่ไหมให้เขาคิดเหมือนเราให้มีทัศนคติเหมือนเราให้เขาชอบเหมือนกับเรา แล้วท่านก็รู้เนี่ยว่ามันเป็นการยากมากเพราะใครก็จะมาเปลี่ยนแปลงตัวท่านตามความต้องการของพวกเขาไม่ได้เพราะมันเป็นคุณสมบัติเป็นนิสัยมันเป็นสันดานของท่าน เพียงแค่ท่านเป็นผัวเมียกันรักกัน มันก็สามารถที่จะเอาความแตกต่างเนี่ยมาสร้างความเป็นหนึ่งเดียวเกลียวกลมกันได้ ถ้าท่านไม่มองว่ามันคือสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในความคิดในความต้องการที่แตกต่างมันคือท่านไม่คิดว่ามันคือสิ่งที่ชั่วร้ายมันเป็นสิ่งที่เลวร้าย ท่านคิดว่ามันเป็นสิ่งที่หลากหลายไม่ดีกว่าเหรอครับ ใช่ไหมความหลากหลายคือธรรมชาติธรรมชาติคือสิ่งที่สวยงามสิ่งที่สวยงามก็คือความสมดุล แต่มนุษย์เราไม่ประพฤติธรรมไม่เข้าใจสัจธรรม พยายามบังคับให้ลูกผัวตัวเมียคิดเหมือนกูต้องการเหมือนกูฉลาดเท่ากูอย่างโง่นะมึงมึงต้องฉลาดเท่ากูหรือเวลาที่กูโง่มึงก็ต้องโง่เหมือนกูด้วยมึงอย่าฉลาดกว่ากูอย่างนั้นสิ เห็นไหมพี่น้องครับ ปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ตัวเราเองความทุกข์ในครอบครัวนะเกิดมาจากความขัดใจในความแตกต่างในสี่อย่างที่เราบอกมันถ้าท่านยอมรับความแตกต่างทั้งสี่อย่างได้ ท่านก็จะไม่ไปเจ้ากี้เจ้าการที่จะไปเปลี่ยนแปลงไอ้คนรอบข้างของท่านน่ะให้เขามีสี่อย่างนี้ตรงกับท่านหรือตรงกับที่ท่านชอบ เห็นไหมครับเพียงแค่ท่านต้องการจะไปจัดการกับเขาและท่านจัดการไม่ได้จัดการไม่สำเร็จท่านก็ทุกข์แล้วครับ เนี่ยคนที่ไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้จึงพยายามหนีเข้าป่าไปปลีกวิเวกหรืออยู่คนเดียวเพราะอะไรเพราะไปโทษสังคมโทษคนอื่นว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์ ไม่ใช่ เหตุแห่งทุกข์ใจ คือตัวเรา ตัวเราเอง พระองค์บอกจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหมพอจิตเราเป็นทุกข์ปั๊บเนี่ย กายเราก็ทุกข์ตาม อายุสั้นเพราะกินไม่ได้นอนไม่หลับและอายุสั้นเพราะอะไรไปต่อสู้ตอบโต้ต่อต้านเขา เขาก็เลยตีตาตาตีโดนเขากระทืบ เพราะไป ชวนเขาทะเลาะ เพื่อจะเอาเรื่องเอาราวเพราะตัวเองขัดอกขัดใจโอเคนะความขัดใจนะคนที่มีครอบครัวแล้วฟังไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีครอบครัวไม่ต้องทิ้งครอบครัวเพราะกลัวทุกข์เกลียดทุกข์แต่จริงๆไม่ใช่หนีปัญหา เพราะจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะไม่รู้ปัญหามันคืออะไรวันนี้เราบอกแล้วแล้วเราบอกแล้วหนึ่งสไลด์เราบอกแค่สามเรื่องจริงๆมันมากกว่านี้แต่เราเลือกเรื่องที่สำคัญที่เจอกันบ่อยๆเป็นเรื่องที่ popular เป็นเรื่องที่ well known เป็นที่รู้ทั่วกันนะความขัดใจนะอย่างที่สอง ความขัดแย้ง ถ้าครอบครัวไหนพ่อแม่ลูกทะเลาะกัน ไม่สันไม่สันติสุขกันในครอบครัวไม่มีความสงบ ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะขัดใจกันแรงๆก็ขัดแย้งกัน ขัดแย้งก็แปลว่าโต้เถียงกันโต้แย้งกันมากกว่าจะเก็บไว้ในใจมีการแสดงออกมาภายนอก <coughs> พอมันขัดแย้งกันปั๊บการทะเลาะเบาะแว้งกันการโต้วาที การทำสงครามปากมันก็เกิดขึ้น พอทำสงครามปากแล้ว เอาชนะกันไม่ได้ก็ใช้สงครามอาวุธแทนครกก็ปลิวตะหลิวก็บิน <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นเป็นที่มาของเรื่องร้ายแรงคอขาดบาดตายเลือดตกยางออกเพราะอะไรเพราะขาดสติ พอขาดสติปั๊บก็ใช้อารมณ์นำหน้าปัญญาทันทีอารมณ์มันมีอย่างเดียวครับต้องเอาชนะด้วยอารมณ์คือทำร้าย ทำลาย ไม่มีอะไรดีครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านพาตัวเองเข้าสู่ความขัดแย้งความทุกข์ก็เกิดขึ้นครับเพราะถ้าเราไม่อยากทุกข์ในไม่อยากจะมีทุกข์ในครอบครัวจนต้องกลัวต้องทิ้งครอบครัวหนีครอบครัวก็พยายามที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งสิครับ ซึ่งแน่นอน ป้องกันมาตั้งแต่ความขัดใจคือยอมรับความจริงให้ได้ในความแตกต่าง ความขัดแย้งมันก็จะไม่เกิดขึ้น หรือการขัดแย้งถ้าเป็นการชี้แจงแสดงเหตุผลเราก็พยายามฝึกตัวเราเองให้เป็นคนที่มีเหตุผล และต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนใช้เหตุผลเป็นด้วยใช้เหตุผลให้เป็นเพื่อที่จะน้าวโน้มจิตใจผัวเราเมียเราลูกเราให้เข้าใจในสิ่งที่เราคิดให้เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการ นั่นคือความสามารถในการน้าวโน้มจิตใจเขาคือต้องใช้เหตุและผล และขณะเดียวกันเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดเหตุผลให้เราฟังถ้าเราไม่ขัดแย้งเราก็ต้องตั้งใจรับฟังด้วยจิตที่เปิดกว้าง รับฟังเหตุผลของเขา ถึงแม้เหตุผลของเขามันจะไม่ตรงกับเหตุผลของเราแต่มันฟังขึ้น มันก็จะช่วยทำให้ท่านจิตสงบลงได้ที่สำคัญที่สำคัญที่สุดก็คือความต้องการที่จะเอาชนะกันมันจะไม่เกิดขึ้น ท่านเข้าใจในสิ่งที่เราพูดไหม นี่คือปัญหาครอบครัวความทุกข์ในครอบครัวเราพูดภายในห้านาทีนี้ท่านเข้าใจแน่นอนความขัดใจอย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้น ให้ยอมรับความแตกต่างความขัดแย้งมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราเคารพในเหตุผลของกันและกัน เคารพในความเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานด้วยกันหรือถ้าในทีมงานก็เคารพในความเป็นสมาชิก <coughs> ของทีมนั้นด้วยกัน เคารพในความเป็นสมาชิกของหน่วยงานขององค์กรเดียวกัน นึกออกไหมฮะ แล้วก็เคารพในเหตุผลของกันและกันถึงแม้อีเวนนี่มันบอกว่าเหตุผลของมันน่ะแต่เราฟังไม่ขึ้นน่ะมันน่าจะเป็นแค่ข้ออ้างมากกว่าแต่มันบอกว่ามันพยายามชี้แจงแล้วนี่คือเหตุผลของมันเราก็ต้องอดทนที่จะยอมรับว่ามันเข้าใจว่านั่นคือเหตุผลก็ยอมรับ ถ้าเรายอมสักอย่างเดียวเราก็เย็นได้ ถ้ายอมไม่เป็นเราก็เย็นไม่ได้โอเคความขัดแย้งประการที่สามคือความขัดขืน ความขัดขืนแปลว่าอะไรขัดแย้งแล้วเกิดการไม่ยินยอม ไม่ยอมรับในเหตุผลของอีกฝ่าย พยายามจะบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับในเหตุผลของตนเอง นี่คือการขัดขืน ไม่เห็นด้วยไม่ยินยอมไม่คล้อยตามไม่อะไรทั้งนั้น ฉันมีมิจฉาทิฏฐิฉันจะเอาชนะเธอให้ได้ด้วยความเชื่อของฉันอย่างเดียวฉันจะทำตัวเป็นเจ้าลัทธิพยายามจะบังคับให้ผัวให้เมียให้ลูกเชื่อตามความเชื่อของตัวเอง โดยไม่แคร์เหตุผลของคนอื่นอย่างนี้เขาเรียกว่าความขัดขืน ความทุกข์เกิดไหมฮะในครอบครัว ครอบครัวนั้นก็จะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้เพราะเขาเรียกว่าอยู่ไม่เป็น ประเทศชาติก็เหมือนกันครับ ถ้าท่านพกความขัดใจพกแต่ความขัดแย้งและพกแต่ความขัดขืน ความแตกแยกกันการ ทำร้ายกันการทะเลาะวิวาทกัน มันก็จะเกิดขึ้นในบ้านเมืองในประเทศในสังคม ในบริษัทที่เป็นองค์กรเล็กๆก็เช่นกัน นะไม่ใช่แค่เฉพาะครอบครัวเราพูดหมายถึงองค์รวมของทั้งสังคมครับ ความขัดใจความขัดแย้งความขับขืนนำมาซึ่งความทุกข์และแน่นอนครับไม่มีใครอยากอยู่กับความทุกข์ อยากอยู่กับความสุข เมื่อจัดการกับปัญหาไม่ได้แต่ละคนก็เลยพยายามจะเอาทุกข์ของตัวเองไปโยนใส่ ฝ่ายตรงข้าม เพื่อเอาทุกข์ของกูโยนใส่มึงให้มึงทุกข์เหมือนกูมั่ง การตีตาตาตีกันมันก็เกิดขึ้นการเอาชนะคะคานกันก็จะเกิดขึ้นทั้งที่เข้าใจผิดนะถ้าเอาชนะมึงได้ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ทำให้กูมีความสุขทำให้กูมีความสงบ ซึ่งแท้จริงแล้วคิดผิดนะฮะมันไม่ใช่ยิ่งวุ่นวาย ยิ่งหาจุดจบไม่เจอนะมันเป็นอย่างนั้นอ้าว ต่อไปครับ ความทุกข์ที่มนุษย์เราเจอกันเป็นประจำอีก สไลด์แผ่นต่อไปนะ ท่านจำไว้นะฮะเราหยิบเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนทั้งโลกเนี่ยเอามาคุยให้ท่านฟังเพราะถ้าคุยกันเนี่ยตีสามตีสี่ตีห้าก็คุยไม่จบแล้วเรื่องความทุกข์มันมีเยอะมาก เอาเฉพาะที่ popular และ well known ท่านยอมรับไหมที่พูดมาเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมถ้าใช้ประโยชน์ได้ก็ช่วยเขียนให้ให้เราทราบด้วยนะ ว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆแล้วไม่ต้องเอาไปย่อยอะไรอีกครับเพราะเราย่อยเราย่อยให้ละเอียดแล้วเนี่ยและเอาไปใช้ได้เลยนะครับ สไลด์แผ่นต่อไป ทุกข์เพราะความเศร้าสลด ชีวิตของมนุษย์เราเกิดมาต้องมีอารมณ์ที่เศร้าสลดบ้างถูกไหม ความเศร้าสลดที่ทำให้เกิดความทุกข์ มีอยู่สามอย่าง ที่ทั่วๆไปเจอกันครับหนึ่ง มีความทุกข์เพราะขาดคนเห็นใจไหมเจ้าหนูนี่เลยมานั่งชันเข่า <laughs> กอดเข่าชันเข่าทำหน้าเศร้าให้เราเห็นเนี่ยการ์ตูนการ์ตูนการ์ตูน ทุกข์เพราะเศร้าสลด คือเพราะขาดคนเห็นใจ ก็รู้สึกเศร้า ไม่มีใครเห็นใจฉันเลย คำว่าเศร้าสลดแปลว่าเศร้าแล้วหดหู่ สลดแปลว่าหดหู่หดหู่ทั้งกายและใจ มันเป็นความเศร้าที่ค่อนข้างจะแรงเพราะขาดคนเห็นใจ ท่านก็ต้องถามตัวเองว่า ทำไมท่านจึงต้องการให้คนอื่นมาเห็นใจท่านท่านจะได้หายเศร้าคือจะได้ไม่ทุกข์ท่านทำไมท่านต้องการให้คนอื่นเห็นใจ เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าท่านพึ่งตัวเองไม่ได้ใช่ไหม ท่านเกิดมาเนี่ยพึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองพึ่งพี่เลี้ยงพึ่งคนอื่นมาตลอดพอโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ยังคิดจะพึ่งคนอื่นอีกเขาเรียกว่าพึ่งตัวเองไม่เป็น ใช่ไหม ให้กำลังใจตัวเองไม่เป็น ให้ความสุขให้ความหวังให้ความเชื่อมั่นให้กำลังใจตนเองไม่เป็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วถ้าจะให้กำลังใจให้ความหวังกับตัวเองเป็นไม่ต้องรอให้คนอื่นเห็นใจไม่ต้องง้อใครไม่ต้องพึ่งคนอื่นเนี่ย ท่านจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร มันก็มีหลายวิธีนะแต่ถ้าเราจะแนะตอนนี้ที่เรานึกได้ที่พระบิดาเมตตาเปิดมิติให้เรานึกก็คือท่านหัดทำอะไรด้วยตัวเองบ้างสิ หัดทำอะไรด้วยตัวเองบ้าง พอทำสำเร็จแล้วให้รางวัลตัวเองด้วยการชื่นชมตัวเองนี่เนี่ยดีใจจังเลยที่ฉันทำสิ่งนี้ได้ดีใจจังเลยที่กูตักข้าวกินเองเป็น <laughs> ดีใจจังเลยที่กูอาบน้ำเองเป็นไม่ต้องไปหาอ่างไม่ต้องไปหาคนที่อยู่ขอบอ่างให้ช่วยอาบให้กูมีความสุขจังเลยที่กูอาบเองเป็นกินข้าวเป็น มีความสุขจังเลยที่กูขับรถเป็นขี่รถเครื่องเป็นถีบจักรยานเป็นจะไปไหนมาไหนไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องอาศัยใครเอ้ยกูดีใจจังเลยที่กูจะไปไหนกูใช้ตีนสองข้างกูเดินไปได้โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น นี่คือวิธีการ ให้กำลังใจให้ความเชื่อมั่นเพื่อสร้างความศรัทธาในตัวเอง แล้วเวลาทำงานเป็นทีมหรือใช้ชีวิตอยู่เนี่ยหัดคิดอะไรด้วยตัวเองบ้าง ไม่ต้องไปเอาตามอย่างคนอื่นเสมอไปเลียนแบบคนอื่นเสมอไปและความภาคภูมิใจในตัวเองมันก็ไม่มีใช่ไหม คิดเองมั่งทำเองมั่ง พอท่านทำเองได้คิดเองได้ท่านก็ภูมิใจถูกไหมก็มีกำลังใจ และหัดทำอะไรที่อย่าไปทำทีเดียวยากๆเหมือนกับกระไดอ่ะมีสิบขั้นน่ะท่านจะอยู่ขั้นที่หนึ่งกระโดดไปชั้นที่สิบเลยเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ฉลาด ถ้าท่านจะมีกำลังใจว่าขึ้นไปที่สูงได้ไปทีละขั้น หัดทำอะไรง่ายๆด้วยตัวเองให้ประสบความสำเร็จ แล้วสะสมกำลังใจให้กับตัวเองไว้ เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเมื่อเราไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องง้อใครเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเห็นใจเรา ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องให้ใครมาให้กำลังใจเรามาส่งเสริมพลังจิตเราไม่ต้องเราพึ่งตัวเองได้พระพุทธองค์ก็ทรงสอนไว้ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่หรือไม่ล่ะ ท่านต้องพึ่งตัวเองมันเวลาท่านมีลูกท่านก็ต้องเริ่มสอนลูกตั้งแต่ยังเล็กๆให้ลูกรู้จักพึ่งตนเองไม่ใช่ไปสปอยลูกจนกระทั่งมันทำอะไรไม่เป็น โตแล้วยังล้างก้นไม่เป็นเช็ดก้นไม่เป็นโตแล้วยังกินข้าวไม่เป็นหกกระเรียกกระลาดโตแล้วยังใส่เสื้อผ้านุ่งกางเกงใส่ถุงเท้าใส่รองเท้ายังสลับกลับข้างอยู่เลยเนี่ยเพราะอะไรพ่อแม่พี่เลี้ยงสปอยจนทั้งลูกทำอะไรไม่เป็น พอโตขึ้นมาเด็กพวกนี้ครับจะมีความรู้สึกว่า ขาดคนเห็นใจอ่ะขณะที่ฉันฉันผิดหวังฉันผิดพลาดฉันล้มเหลวอ่ะไม่มีใครเห็นใจฉันมั่งเลยเนี่ยมันอ่อนแอใช่ไหมครับถูกไหมเอานะเรารู้นะว่าเหตุเกิดจากอะไรก็แก้ไขซะ ท่านก็จะหายทุกข์ไปอีกเรื่องนะ ทุกข์เพราะสูญเสียสิ่งที่ตนรักแน่เสียฟงเสียแฟนทุกข์ทุกข์มากเศร้าหมองนะคนเราเศร้าสามวันพอแล้วที่มันจากกูไปอ่ะนะมันรักกันดีๆแล้วมาทิ้งกูไปเลิกกันน่ะเศร้าสามวันสามคืนพอแล้ว ชีวิตที่เหลืออีกยาวๆนะเรามีช่องทางที่หาความสุขหาความสำเร็จได้อีกโลกนี้ไม่ร้ายเท่าใบพุทราผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีที่ที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะถ้าเราเป็นเพศชายก็เพศหญิงเราเป็นเพศหญิงก็ผู้ชายเสียไปเสียไปไม่เป็นไรหนังกำพร้าของฝ่าตีนเราอ่ะ ใช่ไหมเมื่อเราใช้มันนานๆเนี่ยมันจะหลุดลอกไปเองโดยอัตโนมัติอ่ะผู้ชายบางคนมันอยู่กับเราบางทีมันเบื่อเรามันก็ทิ้งเราไปก็เหมือนหนังกำพร้าที่มันลอกไปจากฝ่าตีนเราอ่ะถ้าไปเสียดายหนังกำพร้าทำไมครับเดี๋ยวหนังแท้ของเรามันก็ขึ้นมาแทน แปลว่าอะไรเดี๋ยวก็จะมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตเราแทนไปเสียดายหนังกำพร้าที่มันคำว่ากำพร้าแปลว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะไปเสียดายทำไมอ่ะพี่น้องครับใช้ปัญญาเอาก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาสูญเสียคนรักเนี่ยส่วนมากมนุษย์เราจะตีโพยตีปลายจะเป็นตายนะนะทั้งที่โลกเนี้ยนะผู้ชายผู้หญิงยังมีเยอะถึงแม้ผู้ชายจะน้อยกว่าผู้หญิงก็แบ่งๆกันไปบ้างแบ่งปันกันใช้อะนะก็โอเคไหมล่ะถูกไหมล่ะนะถ้าท่านรู้จักคิดและฉลาดในการดำเนินชีวิตนะแม้กระทั่งสิ่งที่ตัวเรารัก เช่นเรารักของของเรา นะเช่นแก้วแหวนเงินทองใช่ไหมพอมันสูญหายไปหาไม่เจอโอ้จะเป็นจะตาย เรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมถามว่าที่เราได้แก้วแหวนเงินทองนั้นมาเป็นเพราะเรามีความสามารถในการหาเงินหาทองแล้วไปซื้อมันมาใช่ไหมพอเรามาเก็บรักษามันไว้โอกาสจะหายมันก็มีโอกาสจะเสื่อมโอกาสจะแตกแล้วโอกาสจะชำรุดมันก็มี ใช่ไหมทุกอย่างมันไม่มีอะไรยั่งยืนมันต้องมีการเสื่อมสลายหายไปได้นะวัตถุมีโอกาสล่องหนหายไปได้เพราะมีคนมาทำให้มันล่องหนแล้วเราทำหล่นเองและหาไม่เจอใช่ไหมไม่เป็นไรนี่ไม่ตายเราก็หาใหม่ได้เพราะอันเดิมที่มันหายเราก็เป็นคนหามาเองใช่ไหมไม่ได้ไปจี้ไปปล้นไปลักใครมาทำไมดูถูกตัวเองแล้วว่าจะหามาแทนมันไม่ได้ หาว่าตัวเองไม่มีความสามารถเหรอเราหาแหวนวงนั้นที่เราทำหายเนี่ย เราหามันมาได้ด้วยความสามารถของเราตั้งแต่ตอนนั้นเราอายุยังน้อยกว่าวันนี้ แต่พอวันนี้เราผ่านโลกผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายการจะหาแหวนวงเดิมหรือให้ใหญ่กว่าเดิม ให้มันราคาสูงให้มันแพงกว่าเดิมทำไมเราต้องดูถูกตัวเองว่าเราหามันไม่ได้ไปตีโพยตีพายยึดติดอยู่กับไอ้ของรักของชิ้นนั้นนะครับ เห็นไหมครับถ้าท่านไม่ใช้ปัญญาเนี่ยท่านจะข้ามผ่านวังวนของความทุกข์เหล่านั้นได้ไหมท่านจะเอาตัวเองออกมาจากกองทุกข์ได้ไหมถ้าไม่ใช้ความฉลาดทางปัญญา เพราะคิดแบบจิตมนุษย์อะสิ ใช่ไหมไปยึดติดไปติดพันใช้จิตที่เป็นติดกิเลสมาคิดเนี่ยมันไม่มีทางหรอกเพราะมันเข้าข้างตัวท่านเอง มันจะไม่มีความเป็นธรรมให้กับตัวท่านเพราะมันลำเอียงเข้ากับตัวท่านเองไอ้จิตหยาบที่ใช้กิเลสในการคิดอ่ะ โอเคไหมนะอ้าวประการที่สามพี่น้องครับผิดหวังในความรัก ผิดหวังในความรักตะกี้สูญเสียสิ่งที่ตนรักนะผิดหวังในความรักนี่พระบิดาเมตตาให้เน้นเรื่องเกี่ยวกับคู่คู่ตุนางัน เรารักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึงก็แห้งแงแก่ <laughs> สั่งกระตายนะรักเขาข้างเดียวหรือบางทีมันมันบอกเราว่ารักแต่แท้จริงแล้วมันไม่ได้บอกแต่มันหลอก เราก็เพราะเราโง่เองไงตอนที่เขามาจีบเราเขาบอกว่าเขารักเราเราเสือก ขวยเขินสะเทินอายเอาตาก้มลงมองแต่หัวแม่ตีนมัน แล้วท่านไม่มองตาไม่มองหน้ามันเลยที่มันบอกว่าผมรักคุณมากผมรักคุณปานจะกลืนกินแต่เวลามันพูดมันทำหน้าตาทะเลนทำหน้าตาท่านมองออกว่ามันตอแหลแต่ท่านอายเพราะพอรู้ว่ามันบอกว่ามันรักท่านเพราะท่านก็แอบจิตให้กับมันน่ะรู้สึกว่าตัวเองก็รักเขาอยู่อะพอเขาบอกว่ารักก็เลยเขินอายก้มหน้าก้มตามองแต่หัวแม่ตีนมัน มองตาถึงจะรู้ใจไม่ใช่มองหัวแม่ตีนแล้วรู้ใจก็เลยถูกมันหลอกอ่ะแล้วท่านมาผิดหวังในความรัก หรือบางทีไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีข้อบกพร่องอะไร ที่เป็นข้อใหญ่ที่ทำให้คนที่เคยบอกเราว่ารักเพราะมันยังมองไม่เห็นตัวเราอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันเลยเผลอปากบอกว่ารักเราคนเดียวรักจริงแต่พอมันเจอสิ่งบางสิ่งที่มันรับไม่ได้ เมื่อมันรับไม่ได้การที่ให้มันรักเหมือนเดิมมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะท่านก็ต้องถามหาตัวเองหรือถามจากเขาว่าที่เธอไม่รักเราสิ้นรักเราเพราะอะไร เพราะมีอะไรไม่ดีในตัวเราเหรอที่เธอไม่รักเรา ใช่ไหมเราไม่รวยเราไม่สวยเธอก็เห็นอยู่แต่เธอมาบอกว่ารักเราแสดงว่านอกจากไม่รวยไม่สวยซึ่งเธอรับได้แล้วมีอะไรอีกที่เธอรับไม่ได้ที่เธอเพิ่งรู้ช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมเพื่อให้โอกาสเราได้ปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองก็ว่ากันไปใช่ไหมทำไมจะมานั่งเสียใจแต่มันบอกว่าไม่มีอะไรเบื่อ <laughs> ถ้าพูดอย่างเงี้ยท่านก็ต้องยอมจำนนแล้วเพราะท่านทำให้มันเบื่อ นะอย่าไปคิดว่าพวกมันเบื่อท่านนะท่านทำให้มันเบื่อความเบื่อของมันเนี่ยจะทำให้มันเสื่อม ใช่ไหมพอมันไปคบผู้หญิงคนอื่นเดี๋ยวมันก็ไปเบื่อผู้หญิงคนอื่นอีกครับนะแล้วเดี๋ยวมันก็เจอดีมันเมื่อเราเจอไม่ดีเราก็รีบผละออกมาซะยอมให้มันจากไปเพื่อเราจะได้เจอไม่ดีแค่นี้แล้วจะไปเจอดีในวันข้างหน้า ถ้ามันทำตัวแบบนี้มันทำให้เราไม่ดีใช่ไหมแต่มันก็จะไปเจอดีกับคนบางคนในวันข้างหน้าใช่ไหม โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนทำดีได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว ใช่ไหมเราก็ยอมรับความเป็นจริงเพราะเราเปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของเรา เปลี่ยนแปลงวิธีคิดชีวิตเราจะเปลี่ยนเลยเราเปลี่ยนแปลงโลกได้นั้นโลกนี้อยู่ในกำมือของเรานะเมื่อเราถึงสถานการณ์ที่ถูกคนรักทอดทิ้งท่านเปลี่ยนวิธีคิดเลยมันไม่ใช่คนเดียวและมันไม่ใช่คนสำคัญที่สุดในชีวิตฉันแน่หาคนอื่นที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉันมาทดแทนเช่นพ่อฉันอีพออีแม่หรือว่าผู้มีพระคุณนะหรือเดี๋ยวฉันก็มีคนรักใหม่เพราะยังไงยังไงฉันเป็นคนน่ารักฉันเป็นคนร่ำรวยฉันเป็นคนที่มีศีลธรรมฉันเป็นคนฉลาดมีความดีงามเดี๋ยวก็ต้องมีคนที่เป็นคู่แท้ของฉันเห็นความดีของฉันก็มาทดแทนเธอได้และเผลอๆจะได้ดีกว่าเดิมด้วยใช่ไหมเสื้อตัวเก่าใส่นานๆมันก็เก่าแล้วแฟชั่นก็ล้าแล้วเพราะฉะนั้นการได้โอกาสเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่สักทีสีก็ใหม่กลิ่นก็ใหม่ใช่ไหมยี่ห้อก็ใหม่มันดังกว่าแบรนด์เนมตัวเดิมซะอีกไงพอเปลี่ยนใหม่ก็เข้าท่ากว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็ยังซอมซ่ออยู่กับไอ้ตัวดีตัวเดิมตัวดีแต่ตัวเดิมที่มันล้าสมัยแล้วก็เราไม่ได้เป็นคนคิดจะเปลี่ยนมันเป็นคนเปลี่ยนเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเพื่อตามตามให้ทันมันนะนะชีวิตเราก็จะสุขสงบแล้วเราก็จะไม่ทุกข์นะครับ